เหตุการณ์เมื่อวันที่ 10 เมื่อวานนะคะ 10 ธันวาคม 2566 เมื่อวาน ช่วงสักบ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงถ่ายรูปกับเพื่อนๆอยู่ในงานศพนะคะ แล้วเกิดอาการวูบเหมือนหน้ามืด เหมือนจะเป็นลม แล้วก็ หาที่นั่งพักเข้าที่ร่มกำลังสนุกสนานกับเพื่อนๆ เพราะว่าเพื่อนๆลงมาจากกรุงเทพบ้างมาจากต่างจังหวัดบ้าง ก็พอดีงานศพคุณแม่เพื่อนเสียนะคะ ก็รู้สึก ครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงก็ไม่รู้ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน สักพักหนึ่งก็นัดเพื่อนๆกันว่าโอเคจะไปหาที่นั่งเย็นๆคุยกันก็เลยจะไปนั่งร้านกาแฟเมซอนที่คิวรถระโนด ปรากฏว่าพอนั่งรถแล้วก็อาการก็ยังไม่ดีขึ้น แถมรู้สึกโงนเงนเหมือนจะเป็นลม สักพักหนึ่งก็ เรียกว่าอะไรมันจะอาเจียน ก็เลยหาถุงอาเจียน อาเจียนออกมาเป็นน้ำเลยค่ะ น้ำใสๆเลย ก็แทบจะไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเหมือนกัน อาเจียนแล้วอาการก็ไม่ได้ดีขึ้นค่ะ ก็เลยไป เข้าห้องน้ำก็ถ่ายเหลวเลยค่ะ ก็ เป็นครั้งที่2ของวันที่ถ่ายเหลว แล้วหลังจากนั้นก็พยายามหาคลินิกเพื่อ จะเข้าไปตรวจดูอาการว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกก็กะว่าอยากจะกลับมาโรงพยาบาลควนเนียง แต่ว่า คุณครูบอกว่ามันไกลเกิน หาที่เข้าหาคลินิกก่อนละกัน คลินิก ในช่วงระหว่างวันคลินิกไม่ค่อยเปิดค่ะ ก็เลยอ่ะไป โรงพยาบาลก็ได้ค่ะ ก็เลยไปโรงพยาบาล ปรากฏว่าไปเข้าก่อนจะไปถึงโรงพยาบาลเนี้ยค่ะ โอ้โหมันทุรนทุรายมันแบบว่า เรียกว่า คือเริ่มสั่น เริ่มปากสั่น เริ่มมือสั่น เริ่ม จะหมดสติ แต่ก็พยายามฝืน แล้วก็บอกครูแบบว่าเปิดไฟฉุกเฉินได้ไหม วิ่งแบบให้เร็วกว่านี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าก็ก่อนจะถึงครูแป๋วก็จะมาตีมือ ตีมือ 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 ไม่ให้หลับ ก็ไปถึงที่โรงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉิน ตอนนั้นก็ยังจำได้ค่ะ จำได้ว่าคือก้าวขาไม่ออกแล้ว แต่ก็ยังมีสติอยู่ แล้วก็ มีเตียงมา แล้วก็คุณครูมาประคองเป็นนอนบนเตียง นอนบนเตียงก็เหมือนจะสลบอะค่ะ แต่ว่าก็ยังมีสติอยู่ หลังจากนั้นก็ พยาบาลตรงหน้าห้องฉุกเฉินก็ซักอาการ ก็สลึมสลือค่ะ ตอนนั้นสลึมสลือไปก็บอกอาการไปก็ไม่รู้บอกครบไม่ครบ แล้วก็พอดีถือบัตรประชาชนไปด้วยก็ให้บัตรประชาชนไป เสร็จแล้ว วัดความดันตรวจวัดไข้ แล้วก็เจาะเลือดที่ปลายนิ้ว สักพักหนึ่งก็โดนเข็นเข้าไปใน ข้างในห้อง ER ก็นอนพักอยู่ สัก ไม่นานค่ะ ก็มีคุณหมอ คุณหมอก็ยังค่อนข้างจะยังเด็กๆอยู่ก็เข้ามาซักอาการ ก็ซักอาการสักพักหนึ่งก็หายไป สักพักหนึ่งมาอีกรอบหนึ่งก็ซักอาการเพิ่มเติม ตอนนั้นก็เหมือนจะสติก็ดีขึ้น ก็ให้ อธิบายไปว่าเป็นยังไง หลังจากนั้นก็ นอนพักตรงนั้นยาวเลยค่ะ ก็สะลึมสะลือไป แล้วก็ได้ยินเสียงนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็นานนานมากค่ะนานคือก็แต่ว่าทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลก็จะยุ่งอยู่ตลอดเราก็นอนไป พอ รู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็ถามคุณหมอพอดีคุณหมอมาเตียงข้างๆนะคะเตียงข้างๆก็เย็บแผลหัวแตก ก็ไม่ได้หันไปมองนะได้ยิน เราก็ ถามคุณหมอคุณหมอคะต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะรู้สึกเหมือนแต่รู้สึกเหมือนดีขึ้น แต่ก็ยังตาลายหน้ามืดตาลายอยู่คุณหมอบอกโอเคเดี๋ยวรอพยาบาลมา วัดความดันให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หายไปอีกสักพักหนึ่งค่ะคุณหมอทำแผลข้างๆเสร็จก็ ให้พยาบาลมา วัด ความดัน ในขณะนอนแล้วก็ในขณะนั่ง ก็ หายไปก็เหมือนกับไม่รู้ว่า อุณหภูมิเอ๊ยไม่ใช่ความดันก็น่าจะปกติแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งคุณครูก็มากับพี่ดาวก็บอกว่าไปกลับได้แล้วจ่ายตังค์แล้ว30 บาท ไม่มียาไม่มีอะไรเราก็เป็นไรเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็พยายามดูอาการอยู่ว่าเป็นยังไงแล้วก็วิเคราะห์อาการกลับไปนะคะอาการกลับไปก็คือว่า จริงๆแล้ว วันนั้นเมื่อวานอะนะที่กินเนี่ยคือเช้าเนี่ยเช้ากาแฟ สายๆก็ไปนั่งกินเค้กส้มกับ ช็อกโกแลตร้อนที่ร้านกาแฟนะคะหลังจากนั้นก็มาคุณครูซื้อ ทอดมันปลานะคะมาให้ก็กินทอดมันปลาไป แล้วก็ไปที่งานศพก็กินโออิชิกรีนทีไป1น้ำไป1ก็แค่นั้นค่ะก็ไม่รู้ว่าจริงๆเพราะว่า ท้องว่างกินน้อยหรือว่าอาหารเป็นพิษจาก ไอ้ ทอดมันหรือเปล่าหรือจากอะไรก็ไม่รู้แต่ นอนน้อยไหมก็ไม่น้อยนะคะคืนนั้นนั่งดื่มกับเพื่อนก็เลิกประมาณ5 ทุ่ม ก็ ดื่มเหล้าไปก็ไม่น่าจะเยอะค่ะก็นิดๆหน่อยๆก็นั่งคุยไปนั่งเดินคุยกับเพื่อนไปกลับมา5 ทุ่มก็นอนเลยแล้วก็เช้า พาพี่สาวไปโรงพยาบาลทำสบู่ก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดปกติมากนอนน้อยไหมก็ไม่น่าจะน้อย ที่สงสัยอยู่ก็เรื่องของอาหาร เป็นพิษนิดหนึ่งค่ะแต่ว่าอาการปวดหัวอาการที่เป็นลมนี่ไม่เคยเป็นมาก่อนแบบนี้นะคะก็ กังวลเหมือนกันว่าจริงๆพอไม่รู้สาเหตุเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่ ถ้ารู้สาเหตุก็อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าโอเคเราเป็นโรคอะไรตอนนี้ก็คงจะต้อง ดูแลว่าเป็นอะไรแล้วก็อาจจะดูไปว่าหาสาเหตุว่าเป็นอะไรกันแน่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วงตอนนี้หายดีแล้ว <laughs> โอเคค่ะ